สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งดิฉันนางสาว Pornprom wongprom วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องจุดที่ควรพัฒนาตนเองค่ะ จุดแรกนะคะที่จะพัฒนาตนเองก็คือการศึกษาหาความรู้ในด้านวิชาชีพครูนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ใบประกอบวิชาชีพครู และการทำความเข้าใจในวิชาชีพนี้ให้มากขึ้นค่ะ จุดที่2นะคะ คือการเข้ารับฟังอบรมต่างๆ เพื่อที่จะเปิดหาประสบการณ์ในการหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ในการฟังอบรมหรือทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะ คือการพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียน ให้เด็กนักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการเรียนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ในการใช้เทคโนโลยีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ